สวัสดีครับ MindCraft นะครับ หลายคนคิดว่าแค่จัดตารางเวลาให้ดี ทุกอย่างก็จะ work แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับ เพราะเวลาไม่เท่ากับพลังงาน เพราะในแต่ละวันนะครับ แต่ละช่วงเวลาเนี่ยจะเหมาะกับงานที่พลังงานต่างกันนะครับ ซึ่งมันมีหลายปัจจัยมากเลย แต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นในตอนเช้าส่วนใหญ่มักจะพลังงานสูงนะครับ จึงให้เราทำงานที่ยากๆ งานที่ต้องใช้สมองเยอะ ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยมักจะเริ่มอ่อนล้า ก็มักจะแนะนำให้ทำงานรูทีนต่างๆ ส่วนตอนดึกๆเนี่ยก่อนจะเข้านอนเนี่ยพลังงานเราจะเหลือน้อย มักจะต้องใช้ในการพักผ่อนเป็นหลักนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะ พวกนี้ต้อง balance กันเองขึ้นอยู่กับคน ถ้าเรามีเวลาก็จริงนะครับ แต่ว่าพลังงานเราหมดเนี่ย เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะ แล้วก็สิ่งที่ช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับพลังงานในร่างกายได้มากที่สุดเลยเนี่ยก็คือการดูแลสุขภาพนะครับ ทั้งสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายให้ดี โดยพลังงานเนี่ยจริงๆเราปั้นมันเพิ่มได้นะ อย่างเช่นการกินอาหารที่ดี การนอนที่เพียงพอ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่ยังมีสิ่งหนึ่งนะครับที่มันยังเหนือกว่าเรื่องของพลังงานอีก นั่นก็คือสิ่งที่ถูกมองข้ามบ่อยที่สุดเลยก็คือการโฟกัสนั่นเอง แม้เราจะมีเวลามีพลังงานเหลือๆแล้ว แต่ถ้าใจเราไปอยู่กับมือถือโซเชียลหรือว่าคิดเรื่องอื่นอยู่ ในตอนที่เราทำสิ่งนั้นๆ สุดท้ายแล้วสิ่งนั้นๆที่เราทำเนี่ยมันก็จะไม่สำเร็จสมบูรณ์นะครับ หลายคนคงเคยเป็นกันใช่ไหม มีเวลาว่างก็จริง เรามีแรงทำนู่นทำนี่ก็จริง แต่สุดท้ายเราก็ไปหยุดอยู่กับการถ่ายมือถือเป็นวันๆเลย หรือทำสิ่งอะไรต่างๆที่สุดท้ายแล้วพอผ่านไปในวันนั้นเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่ fulfill เราจริงๆเลย ผมจะมาแนะนำเทคนิคการควบคุมความสนใจของเรานะ หรือการโฟกัสหนึ่งก็คือเราควรจะมีแผนที่บันทึกที่ชัดเจนนะครับ เหมือนในคลิปที่แล้วเลย ก็คือเราควรจะมีการจดบันทึกว่าต้องทำอะไรต่อไปบ้าง ถ้าเราไม่จดไม่บันทึกเลยเนี่ย เราจะหลงทางง่ายมากเลย แล้วการจดบันทึกเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการ brain dump นะครับ สิ่งที่เราคิดวนเวียนอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายเนี่ย เวลาเราเขียนออกมาเนี่ย มันจะทำให้มันเป็นระเบียบเรียบเรียงได้ง่ายขึ้น แล้วเราจะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเราควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำให้เรามีสติในการโฟกัสอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น 2 ให้เราสังเกตตัวเองนะครับว่าเรายังอยู่กับปัจจุบันหรือเปล่าบ่อยๆนะครับ โดยการเช็คง่ายๆเลยนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยอย่างเช่นเรากำลังอ่านหนังสืออยู่ เรารู้เรื่องจริงๆหรือเปล่า เรากำลังประชุมอยู่ เราเข้าใจเราได้ฟังสิ่งที่เพื่อนๆพูดหรือเปล่า หรือจริงๆเนี่ยเราหลุดโฟกัสบ่อยมาก ให้เราคอยเช็คตัวเอง แล้วก็ตั้งสติกลับมาอยู่ในปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะครับ สิ่งนี้เราจำเป็นต้องคอยฝึกอยู่เรื่อยๆนะ เพื่อให้ร่างกายมันชินนะครับ นอกจากการทำแผนชีวิตต่างๆนะครับ แล้วก็การบันทึกสิ่งที่ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำสมาธินะครับ อันนี้จริงๆเราไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเฉยๆอย่างเดียวนะ ถ้าเพื่อนๆทำได้ก็ดีเลย แต่ถ้าบางคนเพิ่งเริ่มเนี่ย เราอาจจะหากิจกรรมที่มันค่อนข้างเบาสมองทำเนาะ จะเป็นอะไรก็ได้นะ อย่างที่ยอดฮิตมากๆเลยก็คือการอ่านหนังสือหรือการเขียน journal หรือแม้แต่จะเป็นการเดินในธรรมชาตินะครับ หรือการเลี้ยงสัตว์ก็ได้ หรือการปลูกต้นไม้ สิ่งต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆเลย มันช่วยฝึกเรื่องสมาธิเราด้วยนะ เมื่อวันหนึ่งเนี่ยที่เรามีเงินเพียงพอแล้วเนี่ย เราก็จะให้ความสนใจกับการจัดการเวลาของเรา และพอเมื่อเรามีเวลาเหลือเฟือ เราก็จะให้ความสนใจกับการควบคุมพลังงาน หรือการดูแลสุขภาพของเรา และเมื่อในขณะที่เราสุขภาพดีอยู่ มีพลังงานเหลือเฟือต่อวัน เราก็จะเริ่มให้ความสนใจกับการโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน ดังนั้นนะครับ การพัฒนาตัวเองเนี่ยก็แบ่งออกเป็น 3 ระดับที่ผมคิดว่ามันสูงขึ้นกว่าการหาเงินอย่างเดียวนะครับ 1 คือการจัดการเวลา 2 ดีขึ้นไปอีกก็คือการจัดสรรพลังงานของเรา แล้วก็ดูแลสุขภาพ 3 ก็คือเรื่องการโฟกัส หรือการควบคุมความสนใจ จำไว้นะครับว่าต่อให้คุณมีเงินเหลือ มีเวลาเหลือเฟือ พลังงานเหลือเฟือ แต่ถ้าความสนใจของคุณเนี่ยหลุด ทั้งหมดก็จะสูญเปล่านะครับ โดยเฉพาะโลกในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งความสนใจเนี่ยถูกตีมูลค่าสูงมากนะครับ บริษัทต่างๆเนี่ยต้องการจะดึงความสนใจของคุณนั่นแหละผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเลือกเสพในสิ่งที่มีประโยชน์ต่อคุณนะครับ ถ้าคลิปนี้คุณชอบถูกใจมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ